สวัสดีครับ ผม หมอสมชายนะครับผม สมชาย ขายของครับผม นี่ครับนามสกุลของผม อาจจะแปลกไปหน่อยนะ แต่ก็ปกติสำหรับคนโรงเรียนนี้นะครับ เอาละ ตอนนี้คุณมาอยู่ในโรงพยาบาลตากแอร์นะครับผม เป็นโรงพยาบาลเอกชนที่ก่อตั้งในโรงเรียนของผมเอง เออ สักครู่ครับมือถือผมมีเสียง เดี๋ยวกลับมา อ๋อครับครับครับเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเท่าไหร่นะ อ๋อขอเพิ่มอีก500,000ได้ไหม ไม่เหรอ เออก็ได้ก็ได้ เอ้ย โอเคโอเคไม่มีอะไรมากครับ เอาละครับคุณพรชัย อาการเป็นไงบอกหมอหน่อยนะครับ เออ คือ มันเกิดขึ้นหลังจากผม ดื่มน้ำไปไม่กี่น้ำนะครับผม เออ คุณต้องใช้คำว่าแก้วไม่ใช่เหรอ เออเออใช่ใช่ครับ คือนี้ ผมน่ะหลังจากเล่นเกมเสร็จก็ไปดื่มน้ำแต่ว่า ผมก็เริ่มรู้สึกแปลกๆไป ผมเริ่มมองว่า ประตูไม่จำเป็นในชีวิตผมมากขึ้น ผมเริ่มทุบทำลายประตู ผมเริ่ม ที่จะมองโลกใบนี้เป็นดินน้ำมันมากขึ้น ผมเริ่มที่จะอยากผลาญเงินกับ เกมนั้นมากขึ้น แต่ทำไมกับเกมปกติผมกลับรู้สึกอีกแบบหนึ่งเลย ผมปกติยับยั้งชั่งใจได้แต่ไม่ใช่สำหรับกรณีนี้จริงๆผมต้องการความช่วยเหลือจากหมอ อืม จะว่าไป เกมที่คุณเล่นนี่เกมอะไรครับ Free Fire โอเค ผมคิดว่าแค่คำตอบนี้คำตอบเดียวน่ะตอบได้แล้วครับ และแน่นอน นี่มันไม่ใช่สถานการณ์ปกตินี่มันสถานการณ์อันตราย อาการโรค Free Fire เนี่ยนะครับผมจากการทดสอบของหมอแล้วเนี่ย ไม่สิการทดลองของศูนย์วิจัยโรงเรียนเรานะครับ สิ่งที่เราพบความน่ากลัวน่ะมันไม่ได้มีแค่การที่คุณพรชัยกล่าวมานะครับ มันมีอาการอื่นๆอีกด้วย เช่นปัญหาเรื่อง IQ ลดลง ปัญหาการเรียนที่มีปัญหา ไม่ถึงคุณเกิดปัญหาอะไรบ้างครับ ด้านภาษาอังกฤษผมก็เริ่มแปลกๆไปนะ ไม่เป็นไร เอาล่ะ สำหรับหมอแล้ว หมอพอจะบอกวิธีได้นะ กรณีของคุณนี่ยังเป็นกรณีที่ยังมีโอกาสรักษา เพราะว่าคนที่ติดโรค Free Fire นี่น่ะ ส่วนมากนะ ไม่ได้มาโรงพยาบาลมานอนแบบนี้เองหรอก เขาจะต้อง ส่งแพทย์สนามไปลากตัวมาเลยน่ะ กรณีของคุณยังโชคดี และสิ่งที่ผมแนะนำได้มากที่สุดก็คือ การลบเกม Free Fire ทิ้งครับ หรือถ้าคุณเป็นคนที่ชอบ Battle Royale มากๆ PUBG ก็เป็นทางเลือกที่ดี ส่วน Fortnite นี่หมอไม่แนะนำนะ แต่จากการให้ลองเล่นดูมันก็มีบางคนที่หายนะ ใช่ แต่ PUBG มีโอกาสมากกว่า แล้วก็ หมอพอจะมีเอกสารนะ ขอไปเช็คก่อน มันอยู่ไหน เอกสาร เออ ทางรัฐบาลประธานนักเรียนก็ให้เงินมันน้อยเหลือเกิน เอกสารในที่สุด ชแวบนี่นะครับผม เอกสารที่ผมตามหา เอาล่ะ นอกจากการไม่ให้เล่น Free Fire แล้วจริงๆมันจะมีอยู่อีกหลายวิธีเลยนะ คืนนี้การลบเกมน่ะมันช่วยได้ครับ เพียงแต่มันมีโอกาสที่กลับมาโหลดใหม่ได้เหมือนกัน โดยผมจะบอกถึงวิธีการรักษาให้นะครับ 1. ดื่มน้ำให้ครบ8แก้วต่อวัน หมายถึง ขออภัยครับ ผิดอัน เอ้ย เดี๋ยวขออนุญาตครับ เฮ้ย ทำไมวะ ในที่สุดก็ได้มาแล้ว เอาล่ะ ข้อที่1ครับผม พยายามให้คิดในด้านบวกกับประตูเข้าไว้ เนื่องจากว่ามันไม่มีประตู ทำให้ผมคิดว่า คุณควรจะเห็นคุณค่าของประตูให้มากกว่านี้ ใช่ครับ จริงๆแล้วประตูมันมีประโยชน์อยู่แล้ว เพียงแต่คนที่เล่นเกมนี้น่ะ มันไม่ได้เห็นคุณค่าของประตูอะไรมากนักหรอกครับ แต่ถ้าช่วงแรกๆนี่ยังมีอะไรที่สับสนอยู่หรอก อย่างที่สอง พยายามควบคุมสติอารมณ์ ต้องยอมรับเลยครับว่าสังคมเกมมันค่อนข้างมีปัญหา เพราะฉะนั้น พยายามควบคุมสติอารมณ์นะครับ แล้วก็ข้อที่3อันนี้ต้องจำไว้ให้ดีเลยล่ะว่า อันนี้สำคัญจริงๆนั่นก็คือ 500,000นะอย่าลืมจ่ายครับ หมอไม่ผมจ่าย ได้นะ ไม่ล้อเล่นนะหมอแค่ล้อเล่น เอาล่ะข้อ3อันนี้สำคัญจริงๆเลยนะก็คือ ถ้าเกิดว่าผ่านไปแล้วอาการที่เป็นโรค Free Fire มันยังอยู่แล้วก็ โปรดแจ้งหมอโดยด่วนนะครับ เพราะนั่นอาจจะเข้าสู่ขั้นอันตรายนะครับผม แล้วก็อย่าลืมล่ะอันนี้ก็สำคัญเช่นกันนั่นก็คือ การที่คุณลองออกไปอยู่นอกสังคมดูบ้าง สังคมที่ไม่ toxic นะครับผม แล้วก็ พยายาม ตรวจเช็คสายตาด้วยก็ดีนะครับผม เพราะว่าคุณอาจจะมีอาการที่มองโลกใบนี้เป็น ดินน้ำมัน ใช่ครับ มองโลกแบบกราฟิกดินน้ำมันนี้มีโอกาสจะเป็นไปได้ ที่คุณจะยังเห็นแบบนี้อยู่ เพราะฉะนั้น ทางเราขอแนะนำให้คุณไปตรวจสายตากับคุณหมอหน่อยนะครับผม อ๋อขอบคุณมากเลยครับ ครับ ส่วน500,000 บาทนี่ ผมจำได้ว่าทางรัฐบาลโรงเรียนฝึกหมาพิการวิทยานี่จะช่วยจ่ายนะครับผม อ๋อฮะ แล้วฝั่งนานาชาตินะครับอ๋อ โรงเรียนฝึกหมาพิการนานาชาติเรา ไม่มีโรงพยาบาลที่มันเป็นของฝั่ง รัฐบาลสภานักเรียนหรอกครับ มันมีแต่แบบของเอกชน โดยจะใช้เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ อ๋อ เขาเรียกว่า อะไรวะจำไม่ได้ สิ่งนั้นเขาเรียกว่า Health Voucher หรือถ้าแปลไทยให้ทุกท่านทราบก็คือ บัตรกำนัลภาพนะครับผม อ๋อ โอเค โอเค จะว่าไป เดี๋ยวก่อนนี่ ฮะ คุณเดี๋ยวคุณนักข่าว นี่มัน ทำไมคุณถึงมาที่นี่น่ะ คือผมมีเรื่องหนึ่งอยากจะบอกคุณหมอนะครับว่า หมอลืมอะไรบางอย่างไปหรือเปล่า ลืมอะไรเหรอ คือหมอน่ะ คุณหมอน่ะ ลืมที่จะบอกถึง อาการแบบที่เป็นรายละเอียดกับการบอกวิธีรักษาที่เป็นรายละเอียดน่ะ ขึ้นสไลด์สิ ได้ละได้รอก่อนรอก่อนรอก่อนเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป โลก Free Fire อาการนะครับ ความคิดด้านลบเกี่ยวกับประตู หมายถึง นี่ครับ คือพวกเขาอาจคิดว่าประตูเป็นสิ่งไม่จำเป็น เวลาเข้าออก พวกเขามักจะชอบเข้าออกด้วยหน้าต่างเสมอ หรือบางทีอาจจะเกิดการทุบตีทำลายประตูไปก็ได้ มันเป็นอาการที่แปลกครับ และ ข้อที่2ใช้เงินกับ Free Fire อย่างควบคุมไม่ได้ หมายถึง คืนนี้ครับผม เนื่องจากว่าเกม Pay to Win ซื้อปืนเพิ่ม stat นะครับผม มันทำให้เกิดการใช้เงินมากขึ้น แต่พอเป็นกรณีของเกมอื่น พวกเขาก็มีการเปลี่ยนไปครับ เดี๋ยวจะเล่ากรณีหนึ่งให้ฟัง อันนี้เป็นกรณีที่คล้าย PLB อยู่นะครับ แต่ว่ากรณีนี้นี่หนักกว่านิดหน่อยนะ คืนนี้ ชายคนนี้เขาอายุ10 ปีเองนะ แต่ว่าเข้าเงินที่ทำงานพาร์ทไทม์มาทั้งหมด 5,000 อ่ะ ไปเติมเกม Free Fire มานะครับผม โดย เขาเติมแบบที่เรียกว่าควบคุมไม่ได้ ถึงขั้นต้องไปกู้หนี้ยืมสินชาวบ้านมาอีก 500 เลยครับ แล้วก็สิ่งที่น่าสนใจนั่นก็คือ กรณีอาการนี้ไม่พบกับเกมอื่น หมายถึง ผมลองให้เขาลองเล่นเกมอื่นอย่าง Call of Duty ดูแล้ว ปรากฏว่าเขาก็เป็นแค่เพื่อนฟรีธรรมดาไปเลยครับ คือเขาบอกว่าเขาจะเก็บเงินไปให้ครอบครัวน่ะ ไม่สนใจสำหรับการเติมเกม แต่ไม่ใช่สำหรับ Free Fire นั่นค่อนข้างแปลก และเป็นอะไรที่unique ด้วยนะ 3. มีปัญหาควบคุมอารมณ์วาจาการกระทำหมายถึงพวกเขามักจะพยายามจีบกันในเกมเสมอ การใช้วาจาที่ผิดกฎแน่ๆแหละครับ แต่ไม่ได้รับการดูแล และการควบคุมอารมณ์ที่มักจะหัวร้อนอยู่ตลอดเวลา ซึ่งแน่นอนว่ามันมีปัญหา อาการนี้อาจจะคล้ายกับเด็กอาละวาดหรือว่าเด็กเจ้าอารมณ์ทั่วไปแต่มันแปลกไปกว่านั้น หมายถึงที่แปลกนี่ พวกเขามักจะออกอาการที่หนักกว่าเดิมนะครับ ถ้าเกิดเป็นการวิจารณ์ Free Fire และโดยปกติมันจะไม่ปรากฏอาการนี้ง่ายๆ ถ้ามันไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับ Free Fire จริงๆ ข้อ 4 ประสบปัญหาการเรียน IQ แย่ลง อันนี้ผลจากการที่ พวกเขาไม่ค่อยใช้ความคิดหรือตรรกะอะไรที่ถูกต้องสักเท่าไหร่ มันเลยเกิดเหตุการณ์ประมาณนี้ขึ้นมานะและแน่นอนประสบปัญหาการเรียน IQ แย่ลงนี่ก็น่ากลัวเช่นเดียวกันสำหรับโรงเรียนเรา ข้อที่ 5 สายตามองไม่ชัด เห็นเป็นเหมือนดินน้ำมัน หมายถึงภาพครับผม เนื่องจากว่าภาพในเกม Free Fire มีปัญหา และเมื่อเขาเล่นไปนานๆนะครับ แล้วหันมามองโลกจริง เขาจะมองโลกในกราฟิกที่แปลกไปเลย ทั้งที่มันคือโลกจริง อาจจะมองเป็นเหมือนดินน้ำมันที่ไม่ชัดนะครับผม รวมถึงตัวของมนุษย์ปกติด้วยที่อาจจะถูกมองว่าเป็นเหมือนตัวละครใน Free Fire และแน่นอนมันไม่ใช่อาการที่ดีแน่ครับ และเรามีวิธีรักษา วิธีรักษาลบเกม Free Fire และไม่ไปเล่น ใช่ครับ ไม่ไปเล่นมันนั่นแหละดีที่สุดครับ แต่มันก็ต้องควบคุมเรื่องอารมณ์ด้วยนะ เพราะฉะนั้นจิตแพทย์จะต้องมาดูแลเรื่องนี้ในระดับหนึ่งครับ 2. ตรวจสอบสายตาทุกครั้งเมื่อมีเวลา สามารถหายได้เองประมาณ 3 วัน 3 วันหายได้เองครับ แต่ว่าก็จำเป็นต้องมีการตรวจสอบสายตาด้วย เพื่อเช็คให้แน่ใจว่ามันกลับมาปกติ พยายามใช้เวลาว่างในการเรียนในอินเทอร์เน็ต หรืออ่านหนังสืออาการจะดีขึ้นใน 2 สัปดาห์ IQ ของคุณกลับมาแน่ๆครับผม และจากการตรวจสอบแล้ว พบว่า IQ จากที่ลดลงหนักมันกลับมาเป็นในระดับปกติ หรือมีบางรายที่เพิ่มขึ้นมาเล็กน้อย อันนี้ขึ้นอยู่กับการทบทวนและก็การเรียนรู้ในอินเทอร์เน็ต ข้อที่ 4 พยายามสื่อสารกับคนอื่นในโลกจริงด้วย โดยพยายามใช้เหตุผล อันนี้สิ่งสำคัญในการสื่อสารครับผม พวกเขาอาจจะขาดมนุษยสัมพันธ์ที่ดีไป แล้วก็ที่ 5 หากมีอาการอาละวาดให้พบแพทย์ทันที อันนี้หมอขอเตือนเลยครับผม อันนี้จำเป็นนะครับ ต้องขอบคุณที่มาฟังผมจริงๆนะครับ ผมหมอสมชายนะยินดีจริงๆเลยนะครับ แล้วก็เอาละ สิ่งที่หมอต้องเตือนนะคือ รักษาสุขภาพกันด้วยล่ะครับทุกคน บ๊ายบาย โอเคเอาล่ะ เจ้าไป ข่าว Roblox นั่นน่ะอ๋อจริงสิ เดี๋ยวผมต้องไปทำข่าว Roblox แล้ว อันนี้สำคัญด้วยจริงๆเกี่ยวกับข่าวสุขภาพเนี่ย ฝากด้วยนะ PLB ขอลาตัวไปก่อน Goodbye เลยดีกว่านะครับ